มากับไอ้ตั้มอยู่ๆมันก็เอาถุงสองถุงมาโชว์ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่ามันไปผิดใจอะไรกับผมผมไปทะเลาะอะไรกับมัน ไม่เคย แต่เมื่อลบกันแล้วก็ต้องลบกันยันวันตาย
อ่าครับ
ผมเป็นคนโบราณ ผมถือว่านักเลง มันไม่เดินทับเส้นกัน ไม่เดินทับทางกันแต่เมื่อทับกันแล้ว ก็อย่าเผาผีกันเลยครับ มีอะไรก็ขุดกันมาให้หมด มีอะไรก็เล่นกันให้หมดส่วนผู้สื่อข่าวถามว่าจะได้ประโยชน์ไม่ได้ประโยชน์ผมก็ว่าได้ประโยชน์นะอย่างไอ้เรื่องที่ผมเอากระเป๋ามาแฉผมถามว่าไม่ได้ประโยชน์ตรงไหนกับเรื่องที่มันบอกว่าลูกผมเนี่ยฝากเข้าทหารแล้วมันได้เป็นทหารไหมก็มันเป็นทหารเกณฑ์ เขาฝากเข้าทหารเกณฑ์แล้วผิดอะไรแล้วคลิปนี้10 ปีกว่าแล้วตั้งแต่ปี57ที่ผมโดนคลุมถุงโดนคลุมไป2ถุง3 รอบ4 รอบผมก็เลยต้องพกคลิปไว้นะครับว่าอะไรเพราะไอตอนที่โดนถุงคลุมเนี่ยผมไม่รู้ว่าจะโดนอีกหรือเปล่าที่กองทัพภาคที่1ผมก็พกเข้าไปปรากฏว่าคนที่เข้ามาก็ไม่ใช่คนที่ผมไม่รู้จักเป็นคนที่ผมรู้จักสนิทสนมผมก็ไม่รู้จะว่าไง ไล่คลิปนี้ก็ไม่เคยดูต่อมาไอ้หลานเนรคุณซึ่งเอาคนเขาเอามาให้ผมเลี้ยงไปอยู่กับไอ้ซัว มันก็เอาไปให้ซัวและไอ้ซัวก็เอามาให้ไอ้ตั้มเรื่องมันก็มีอยู่แค่นี้เองถามว่าไอ้ตั้มมันจะได้มายังไงแล้วก็อย่าไปเป็นสมาธิสั้นชอบสมาธิสั้นมีอะไรก็รีบโพสมีอะไรก็รีบโพสใจเย็นๆผมยังไม่ตายไปไหน <laughs> นะค่อยๆโพสค่อยๆโพสค่อยๆแฉผมได้นะเอาไปเป็นเรื่องๆเหมือนผมนี่ไงใช่ไหมตอนนี้ชักสับสนนะสิชักจะงงใช่ไหม อย่าเพิ่งงง
ครับ